สบายดีสบายดีทศวรส,สดีเด้อ,อพี่น้องกันเบิร์ดขู่สูคนพี่น้องเลยเนาะตอนดีตอนหากเข่าสู้ช่องหลาช่องน้องไทรลาที่เก้าพี่น้องเลยอ่มามะหงกะฟอน้องไคลาในตอนนี้พี่น้องเลยเนาะกลับมาอยู่ตีเพื่อนน้องนุ่นพี่น้องเลยว่าตีเพื่อนประมาณเท่าอ่าได้ตั้งเสาปะไว้แล้วกังานไม่นีหน้าเห็ดพี่น้องเลยเนาะล้อไห่ปูนกิเทพฝังกิเสาให้มันแข็ง แข่งตัวก้อนพี mm. <enthus flush. S 2> ่น้องเลยเนาะแข่งกลับไปเห็ดกลับมาบุกเบิกทางเธอน้องนุ่นเฮาพี่น้องเลยมาดิตัวมาลายตูวอะไรคนเลยพี่น้องเลยคุณมาทางบดขูดคนเลยบ่อนี่พี่น้องเลยเนาะไปพี่น้องเดี๋ยวเข้าไปอ่าเบ่งบุชมก้อนพี่น้องเลยเนาะเข้าไปทักทายสวัสดีท่านอันพิมานอะก้อนพี่น้องเลยอ่าตัวหายจากทุกทิศนี้กับน้องลาแต่ทิศเข้าไปอ่าเรียกพี่น้องเลยเนาะเข้าไปในเมืองตัดเข้าไปกับอ่าน้องดาวพี่น้องเลยว่ามี ภารกิจสําคัญไปพี bottle bottle ่น้องเลยเนาะถ้าพี่น้องเข้าไปทักทายสบายดีทั้งอาทีมงานหอกอนพี่น้องเลยเนาะาเพิ่นมาแบ่งกันเส็จจังไรเมื้อนี้เนาะพี่น้องอ้าวโถพี่น้องเลยโอ้สบายดีเด้อทางนี้เด้อโอ้โตพี่น้องเลยอ้าโตมากันบัดคุ่คนบ่ทางนี้ว่าจังไรนี่โอ้นี่สางทางเงินอันสอบบัวเพื่อนไปได้ทางพุ่นแล้วแล้วบ่ บ่าวนี่บ่แล้วนะยังกระเบื้องซาวไปแถนนี่แหละอ๋อกระเบื้องเบิดบ่แม่นอ้าพี่น้องเพิ่นตะล่ายังอยู่แต่มันแตกไสบ่ได้เนาะแต่มันแตกไสบ่ได้แม่นพี่น้องเอยเนาะทางพุ่นกแต่กระเบื้องยังบ่พอขอพี่น้องอ้ยตื่นนะิาวิชานอ้ยาอกมากันเบิดเบิดพี่น้องเอ้ยปุ๊บ มาขบทีมมาอนีิเนาะอ่าโทมาลุย,ลยท่างเรื่องน้องนุ่นเ้าทางนี้ก็ได้จวดจั่กันขักแท้อันนี้ทำมาพรอนกามากก,กับโคดเล็บปอกทำมาจ้อยได้เด็กยังน,นะเก็บเราเพคนเนาะเฮ้ยไปเก็บอันนี้กต็ตัดแบ่งกันคนละหน้าที่พี่น้องเลยอ่าุ๊บเดี๋ยวกขับไปเบิรง <c ười> ทางบนก่อนเนาะ คือว่าอันสร้างนุ่มรอเ้างก้ามแต่นี่ไม่ร้องเลยไอ้สีตาลคือว่ามาพีกันเบิดแล้วนีทางเฮือนทอ้งโบสาวอันสาวบัวเกิดในยุดก่อนบ่เนาะโอ้ยสวัสดีไอ้สีตาลสวัสดีอ่าชิโตง่ายง่ายง่ายบอลบ่มาหนึ่งโอ้โหลายโดยโดยก็ไดเลยแล้วสาวบัวอันเพลทว่อขัดตอนได้แล้วงงเลย มึงยังทันได้แล้วกำลังยังเปิดอกว่ามานกลางวันกมมึงกบมึงงทน้แล้วเนาะระลึงหมคอโอ้ยน้อยมากเลาจ้าจ้านาน้ยเออพีตงนี้นไล่เช็มสางง่ายน สบายดีไงด้สบายดีโอ้ตัวขือนี่มีลายเส้นเนาะเจ้าเจ้ามีลายเส้นนาะขมือนี่ใช่โอ้ในกุปจามแล้วโอ้เพิ่ะหักเดียวใจเดียวมนะว้าทีโตยอดอ่เนาะทางสายเจาะยังไง่ายังไงเนาะมโอ้มาทะลุกไวขนาดเาเนาะ ตรวจจ่ากันแล้วล่ะอโมาบุกเบิกกันทางนี้เนาะมืาอนี้

จับจับจับนะมัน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 โมนีซ้ำจับปุ๊บหรือมันมันงับลงไปรูดบัวลายเช้นที่คัดใช้ชีวิตบัหลายผูมั่นใจมึงจับมึงกอนมาสิเลยพัดดำกับบัวมันเดือดเลยก่อนไม่ได้ในถุงเราดิมันเดืยวมาเบิ่งพับอ่าไข่ไก่กันเนาะโอ้ทางนี้เพิ่นยังมันทำตั้งหมายเป็น้องเไย เอาบดแล้วว่าเพิ่นหีเที่ยวทั้งหากบ่ัวจังไหนเนาะอันนอีกสามต้นมาที่นี่จะเกาะกระเทือบงั้นท่านผูกระเบิ้ลข้างหน้านี่เดี่ยเป็นเฮือน้องนูนเพิ่นหาพอดีมอเจาะพี่น้องเหง้าะาัวทางน้องเพิ่นก็อยู่คนเดียวนะซะ โธอ้ยยี่ตานก็นมีลายเซ็นว่าเจ้าก็ได้โอ้ยอ่าน,านอะได้ย่าง้ยลายเซ็นนี่เออทำอะไรทำหนนลัง,งหล่ททาวบ,าาาบพ่พี่น้องเบิ่งก่อนติดกับนึงเด้อพี่น้องเลยโอธ่ทำก่อบนเมื่องอาศัยไฟไหม่นอนี่เอามาเสียบหอยเป็น้องโทรศัพท์จนมันแตกขาดแล้วสายไฟเก่า นีกะนเงินหาแรงเก่าของนพี่น้องไ้นี่าะโอ้เดียวดอดทอดปลักตัวนี้ออกก็เลือกปักเก่านี่ก็ต่อจดต่อแล้วมันถอดเหรวาเสียปักใหม่วเอาขันเอาเดวม่ห็น Đây đây bò. Ừ. Đây đây là đây nào. Ừ. <laughs> Phần nhiều dân chịu hiệp đây là, Ok ok ông không ạ? <laughs> นายเห็ลอยเอาเอาอ่ด้อ oh, ้ายดีนะพอเดอร่ยด oh, ีอร oh, ่อนองตัวเขา o เขา non อยู oh. ่หลังไหนนะพอทั้งนี oh. ương, oh, ้นโคตรอันบ่อโอ้เป็นเพือนของผูใดนะพอ อันห้านห่านใกล้เคียงของเลื่อยเราโอ้นุ่นนุ่นปานป้า,ป,าป้าบ่อเก่งแม่เราแหละแต่เป็นการพอเรออามาเสาอยู่บ่พอหรืหรอว่าจะไงไปเสาครับขอฝากเสาฝากเสาพี่น้องเหรเนาะโอ้อันนี้ก็คือชิลเล่ไว้หรอกเนาะแป๊บเดียวพี่น้องเคนกอ่อแล้วมาเทคานทับเทิงบาดท,ที่นี้ทางพี่น้องนุ่นเท่านี้ก็ได้ ป้ายปโอ้ยเล็กพี่น้องเลยเพี่ยวมาเตรียมพร้อมไว้มาแล่อยังกะอยู่นี่นี่บุญเด้อมันนี่อ้าโธ่มาติดใส่เด้เจ้าเนาะมาแหลเอาลูกงูไอพี่น้องเดีไปเบิ่งบนอยู่เบิ่เศราบนก่อนเนาะ tại à, à, anh à, đi à tôi cửa nòng cửa thòng à nòng nòng thật nhiều bún vị phía nòng kì để khám âm vừng bún gì sau bên con ô kì nòng kì để khám âm vừng tháng này còn đó à thôi cái nhằng nhu này, nó sải hơi chọc chọc khám âm đấy phía nòng kì đi nòng đào เดี๋ยวท้อเราเห็นยังน้องดาวนั่นนะโอ้ไม่ได้ยังลิงเขมวะโอ้ยเกินนี่เนาะโอ้โอะมื่อกี้พี่น้องคืออะน้องดาวกับน้องดาวก็จะเข้าไปอันในเมืองน้องดาวจัดสีไปอียิงพี่น้องรอติดตามรอชมอ่าต่อคลิปต่อไปพอพี่น้องไงไปน้องดาวเขาก็ได้เวลาเขาไปได้สำเนีย <Nope. S 2> ไปทายก็นี่เดียวผงจีปิดตลาดเนาะชิดมงแล้วนี่ก็ได้เนาะไปชิเข้ามาปุผนกระเทียงแล้วเตรียมตัวเตรียมตัวไปพี่น้องเลยโอ้ยน้องตีทองสบายดีไฟพี่น้องเลยด้วยจะเห็นย่างเลยสบายดีไเกมย่างน้องดาวเกมย่างเกมงูโอ้ยเกกมด็กน้อยโอ้ยอ่ะเดี๋ยวน้องดาขอตัวลาไปก่อนไฟพี่น้องเลยไปพบพ่อขึ้นหน้าพี่น้องเลยเนาะอ่าตัวนี้กับบนอยู่บนเศร้าเพลิน มาเป็นกระต๊อบหาห่านไก่เืียงของเพื่อนพี่น้องเลยไปสำหรับคลิปนี้ก็น้องเซร่าไปแล้วพี่น้องเลยขาไปพอพออคินหน้าพี่น้องเลยเนาะขาไปเที่ยวไปอันเลาะตลาดที่น้อพี่น้องเลยแต่พวกว่าจะไปอันเรื่องยังน้องพี่น้องเนาะรอติดตามรอเบิ้งนำกันตอนต่อไปคอยพี่น้องเลยไปะสำหรับคลิปนี้ก็น้องเซร่าไปแล้วพี่น้องเลยโดยสบายดีคอยพี่น้องกันเด้อ์ตสุขุสุกสนพี่น้องเลยเนาะ ອ່າ તો ຍັງເດນີ້ເນາະໂອ້ສະບາຍດ